มาหรอ
ไม่ถามตรงๆสิเนี่ยเห็นไหมเขายังถามตรงๆไหนถามนะถามว่า
ไปทำจมูก
ใช่ครับทำจมูกมาก็ก่อนทำนี้ถูกทักเยอะ ว่าจมูกเราเปลี่ยนทรงแล้วซึ่งการหลุดฐานเนี่ยก็จะเป็นอันตรายซึ่งการทำจมูกของเรามีมาทำมา10 ปีแล้ว ก็เลยมีการไปแก้มาเราก็ได้คลินิกหมอที่ดีที่หนึ่งแต่จะบอกว่าตอนนี้ยังไม่เข้ารูปครับตอนนี้ก็ยังคงตึงอยู่ยังไม่ได้รัดแกนอะไรเพราะประมาณ2 เดือนครับ
พอมันแก้มันต้องดูโง่เฮง
ไม่ดูครับเน้นความหล่อฮะ แต่ไม่ทำก็หล่ออยู่แล้วฮะก็คือเมื่อก่อนมันเป็นทรงนี้แล้วมันถ้ามันเปลี่ยนทรงแสดงว่าจมูกน่าจะแบบมีปัญหาใช่แล้วก็
request
หลายคนว่ามันจะทะลุช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายละครไม่ได้อะไรก็ไปทำโอเคจบคนจะได้ไม่เป็นห่วงแล้วที่สำคัญก็ได้ออกมา ดูดีไม่คล้ายเดิมคนละทรงเลยคือเราเอาสันตรงนี้ลงด้วยเมื่อก่อนสันตรงนี้จะเริ่มตรงนี้เราลงถ้ามันลงอ่ะมันจะเป็นแบบมันจะสันมันจะไม่ได้โด่งเหมือนเมื่อก่อนและอีกอย่างผมเป็นคนที่นอนกรนโดยที่เคยไปทำ sleep test มาแล้วหมอบอกว่า เราอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่ารูจมูกเราเล็กเราก็เลยให้หมอเจาะรูจมูกเพิ่มให้ด้วย
แก้ไขปัญหานอนกรนด้วย
ใช่ได้ด้วย